สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายยายห้างเนาะพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางของยายไพเองเด้อพี่น้องเด้องวดนี้ยายไพเด่นมาแห้งเลยค่ะ เด่นแบบนี้ว่าเด่นเก้ากับหนึ่งเนาะจ้าเด่นหนึ่งกับเก้าแต่ว่าหนึ่งมาแห้งกว่าเก้าเลยพี่น้องหนึ่งมาสองตัวเนาะจ้าจะเป็นแบบอ่าห้าเก้าหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าเก้าหนึ่งน่าจะจวดบ่ได้ละเป็นเลขอันเนาะพี่น้องเนาะเอาไผมากับพิจารณานำได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาสั่นค่ะพี่น้องเป็นแนวทางแต้มร่วมสามตัวเทิงนะจ้างวดที่แล้ว แต้ม แปดเนาะพี่น้องงวดนี้สี่หกเจ็ดว่าสั่นแต้มร่วมสามตัวเทิงเอามักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะพี่น้องทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางล่ะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มานะจ้าพี่น้องจ้าเป็นแนวทางของอัน เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะสามตัวอยู่ที่สามหกศูนย์ว่าสั่นพี่น้องพิจารณานำเพิ่นได้เนาะ สองตัวก็คือหกศูนย์นั่นล่ะค่ะพี่น้องไปมักหกศูนย์ก็จวดจาดเลยเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขวิ่งเนาะเลขวิ่งไอ้ตูนนะคะพี่น้องไอ้ตูนบอกว่าจังซี่ล่ะเลขเด่นอยู่ที่สามมาสั่นสายสองเป็นเลขของแท้ล่ะพี่น้องแต่ว่าเป็นสายสองเนาะแต่ว่าถ้าสายหนึ่งจะมาประมาณถ้าสายหนึ่งจะมาประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด็กตากบนนะจ้าพี่น้องเก้าสองเก้าห้าเก้าหกเก้าแปดเก้าสามหนึ่งสองแปดสองหกสองหนึ่งห้าแปดห้าหกห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งสามแปดหกเจ็ดสองนะคะพี่น้องมากระจวดจาดฟาดเบิ่มได้ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางล่ะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่คนขอมาหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นกับเข่าเนาะจ้ะ เอ่อ งวดนี้มาตามต่อจ้ะพี่น้องจ้างวดนี้มาตามต่อเพิ่นบอกว่ามักศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดเน้นๆก็คืออ่าศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หกเนาะตรงกันกับหลายๆอาจารย์อยู่ที่ศูนย์ หกเด้อพี่น้องเด้อไผมักศูนย์ หกกับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนบางระจันนะจ้าแคปสองตัวล่างได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นวงกลมให้แล้วเนาะพี่น้องค่ะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะ สองตัวล่างตัวใดเพิ่นวงกลมไว้ก็คือตัวเน้นเพิ่นนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้าสามตัวบนตัวใดติดสองกับเก้าจัดลงไปว่าซั่นพี่น้องคะสองเก้าเก้าสองมักกะจวดว่าซั่นเนาะ ตัวใดติดเก้ากับสองตัวใดบ่ติดตัดถิ่มว่าซั่นเพิ่นว่าตัวใดไม่มีเก้ากับสองตัดทิ้งว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดวิลัดสับสองตัวถึงงวดที่แล้วเข้าศูนย์สามเนาะอันนี้เพิ่นจัดเน้นๆมาให้แล้วเนาะหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปด สองสาม สองสี่ สองแปด สามสาม สามสี่ สามแปดเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของคนบางระจันเอายายไพ่ลงให้แล้วเด้เนาะพี่น้องอันนี้วัยรุ่นสวนบักพร้าวเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นสี่กับศูนย์เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าห้าหกศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้า ศูนย์ อ่า หกศูนย์สี่เนาะสองตัวแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้อย่าเอาเลขดับมาใส่ใจเด้อยายไพ่บอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของสายด่วนเนาะค่ะแอดหมาหน่อยเนาะหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดและสามเจ็ด สองเจ็ดน่าจะเต็มกระจัดหนึ่งเจ็ดกับสามเจ็ดไปพี่น้องคะจวดจ้าดหนึ่งเจ็ดและสามเจ็ดไปเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องมักตัวใดก็จวดจ้าดน้ำเพิ่นได้ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางล่ะค่ะพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนตัวเดียวของแอดชายกูลเนาะ เด่นเจ็ดล่องแปดว่าสั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้นุ่มหน้าหวาเนาะวัดดวงไปเลยศูนย์แปด ศูนย์เก้า เก้าแปด แปดศูนย์เก้าว่าสั่นต่อไปเลยจ้าเอาอันนี้เป็นแนวทางของแอดมรกตเด้อพี่น้องเนาะแอดมรกตเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่า เจ็ดหกศูนย์ หกเก้าศูนย์ หกศูนย์เก้าศูนย์ว่าสั่นพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแอดลุงนิ่นบอกว่าเจ็ดตัวเดียวแขนเขียนกลางเทิงเนาะ อ้าวอะไรเนาะเนี่ยมาคือหลายแท้เนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสี่เก้าสอง สองเก้าสองสี่นะคะไปกลับเนาะค่ะพี่น้องศูนย์เก้าเก้าพะนะ จวดจาดได้ค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเจ็ดห้าแปดโอ้ยอะไรเนาะ คือหลายแท้ขอความขอโทษเด้อพี่น้องขอความทั้งเพจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ศูนย์หกสาม สองศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของยายเอสตางนะคะพี่น้องคะเอสตางเราให้มานะจ๊ะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้อยู่ที่หกและเก้าว่าสั่นพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งยายไพ่สิพามาเบิ่งแนวทางของแอดซูเปอร์แมนเนาะสอง สาม สอง สี่ สอง ห้าและสอง หกโอ้ยอีหยังเนาะพี่น้องคือหลายแท้ อ่าเพิ่นบอกว่ารูดบนล่างสอง แปด สอง สามว่าสั่นชุดเน้นเพิ่นแอดซูเปอร์แมนเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้ล่ะพี่น้องเอา ล่างสองเจ็ด ล่างสองเจ็ดบนสามสองแปดว่าสั่นชุดเน้นเพิ่นแอดซูเปอร์แมนเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดบีวันนาวาสันเด่นบนล่างเด่นแปดกับเก้าชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของแอดบีวันนาเด้อ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นงวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะเนาะเด่นบนล่างงวดนี้ห้าหกสี่ห้าหกมาโตวาสันต่อไปเลยจ้าสูตร สูตรนี้งวดที่แล้วเข้าแปดเก้าเนาะสูตรนี้มาได้บนล่างเนาะเพิ่นมีเก้าศูนย์เก้าสามเก้าห้าหนึ่งเก้าศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดและศูนย์เก้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของพี่หมื่นนะคะพี่หมื่นบุพเพวสันศูนย์แปดแปดศูนย์ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์กันศูนย์เจ็ดศูนย์หก ห้าศูนย์เก้าหกแปดศูนย์และหกศูนย์ห้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแบ่งปันฟรีเดอร์เด่นข้างบนวสันเด่นเจ็ดแปดหนึ่งนะจ้าสองตัวและสามตัวแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของเงิน แคปหน้าจอตามเพื่อนได้เลยเนาะค่ะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ยายไพ่เป็นคนหามาให้พ่อแม่พี่น้องเท่านั้นที่จะตัดสินใจว่าสิจวดตัวใดเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางขนมไทยเน้นๆว่าสั่นพี่น้องเพิ่นบอกว่าฟันหกเก้าตัวเดียวเขียนๆว่าสั่นพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดแปดแปดเก้าเก้าข้างเทิงและข้างล่างเน้นแปดเก้าสี่ตัวรองเก้าสี่เจ็ดแปดเก้าห้าเก้าศูนย์ห้าและเก้าสองเจ็ดข้างล่างศูนย์สามศูนย์สองแปดสามแปดสองและสองสามเนาะค่ะ มักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นใดตัวนั้นเนาะพี่น้องทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทาง ต่อไปเลยจ้าอันนี้บางกลางว่าสั่นพนาลางนะคะพี่น้องแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องคะตำไทยเนาะพี่น้องเนาะตำไทยนะคะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดออมเนาะจ้ะแอดออมเพิ่นบอกว่าสี่ สี่สามแปด ห้าสามแปด ศูนย์สามแปดหนักๆแน่นๆห้า แปดห้าสาม เก้าสามห้านะจ๊ะ พิจารณาห้าสาม แปดสามและหกสอง เก้าหนึ่งว่าสั่นพี่น้อง มากับจวดจาดน้ำเพิ่นใดเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแต้มร่วมสองตัวล่างนะคะพี่น้องคะแต้มรวมสองตัวล่างงวดที่แล้วแต้ม แต้มเจ็ดเนาะค่ะงวดนี้ เจ็ดแปดหนึ่งแต้มร่วมสองตัวล่างแสดงว่าเลขสูงอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เลขสูงอยู่เด้ออกออกสูงหรือออกต่ำล่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยแต้มรวมสิบหน่วยบนมาสั่นพี่น้องงวดที่แล้วแต้มสามเนาะงวดนี้แปดเก้า หกว่าสั่นพี่น้องเนาะ สูตรนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนงวดที่แล้วเด่นศูนย์งวดนี้เด่นแปดแปดอีหยังดีละพี่น้อง อ่ะ อันนี้เป็นแนวทางคู่ดับนะคะทุกคู่ดับ คู่ดับไทยสองตัวล่างเนาะจ้าพี่น้อง แคปหน้าจอไว้สำหรับคนเด็กตากเนาะจ้าท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เขามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า